ครับผมก่อนหนึ่งก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมโอเคนะผมวันนี้ผมมีสินค้าของ Alan Walker นะผม เป็นสินค้าที่ผมใช้เป็นเพลง intro มาตลอดนะผมโอเคข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา โอเคครับผมสินค้าตัวแรกที่ผมจะแกะก็คือนี่ครับผมเป็นไงอันนี้คือผ้าปิดปากครับผมแล้วก็มีหมวกแล้วก็มีกระเป๋าครับผมซึ่งเสื้อผมเคยสั่งไว้แล้วนะถ้าใครยังไม่เคยดูรีวิวผมก็คลิกไปที่ตัวไอข้างบนที่ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะผมโอเคมาเดี๋ยวตัวแรกก่อนเลยนะ เนี่ยผมราคาอยู่ที่86 บาทนะผมสินค้าสั่งมาจากต่างประเทศนะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ ซึ่งเป็นสินค้าเล็กๆครับผมแต่ เป็นของ Alan Walker ไงแต่เป็นมันก็เป็นผ้าปิดปากธรรมดานี่แหละแต่เขาแค่สกรีนสัญลักษณ์ Alan Walker ไง นี่ไงนี่ไงจะเป็นประมาณเนี้ย นี่ครับอย่างโหดอะครับนี่ครับนี่ครับผมโอ้โหพี่น้องครับเดี๋ยวผมลองใส่ดูนะอ้าวทางนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้วะอ๋อมันน่าจะเป็นสไตล์เขาเนาะนี่ผมข้างหน้าข้างหลัง โอ้ตัวเล็กว่ะเย็ดเข้ <laughs> ใส่ไม่ได้ผมใส่สั่งไซส์เล็กมาว่ะ โอเคก็พอใส่ได้อยู่แต่ผมคิดว่าใส่ไปนานๆน่าจะยืดอยู่นะมันเล็กไปนิดหน่อยวะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูสินค้าตัวที่2กันนะ มาตัวนี้ผมหมวกครับผมหมวกเนี่ยแบบเนี้ยราคาอยู่ที่นี่ครับผม118 บาทนะฮะเป็นหมวกของ Alan Walker เป็นหมวกธรรมดาแต่เขาแค่สกรีน Alan Walker แค่นั้นแหละครับผมไป เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ โอ้โหพี่น้องครับนี่ครับผมโอ้โห โอ้โหอย่างจ้าบเลยอะครับนี่ครับก็ โอเค นี่ก็เครื่องหมายบาร์โค้ดนะมันจะมีข้างหน้าแล้วก็ ตรงนี้ครับผมเขียนว่าอะไรวะเนี่ยเขียนว่าอะไรวะเนี่ยอลันใช่ปะแล้วก็ข้างหลังครับผมนี่จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมลองใส่ดูเนาะ นี่ไงส่วนตัวเป็นคนชอบใส่หมวกตลอดนะพี่น้อง นี่ต้องปรับฮะ โอเค แบบเนี้ยครับดูดิครับพี่น้องโอเคเข้าไหมเข้าไหมโอ้หน้าตาเหมือนโจรเลย <laughs> โอเคประมาณเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูสินค้าตัวที่3กันเลยนะครับผมโอเคนี่คือชิ้นสุดท้ายชิ้นที่แพงที่สุดเลยนะเนี่ยผมราคา786 บาทนะฮะซึ่งเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะเวลาผมออกไปถ่ายคลิปอะไรอุปกรณ์ผมจะใส่ที่นั่นไว้เนาะ มา โอ้ยสินค้าจะเหมือนที่โฆษณาไว้หรือไม่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับผมนี่ไงเป็นแบบเนี้ย สีขาวนะสีขาวดำนะครับผม โอ้โหมีที่นี่ด้วย นี่ไงโอเคเราเอาออกมานะ พัมพัม พี่น้องครับ โหอย่างจ้าบเลยอะครับอ้าวแล้วมันต่อยังไงวะเนี่ย น่าจะมีข้างในอะนี่ไง เฮ้ยมันสั้นไปนี่ชิบหายนะกู ไม่น่าสั้นนะ เสียงอะไรวะ เสียงซองต่างชื่อหรือเปล่า โอ้โหพี่น้องครับมีของแถมด้วยอะครับ นี่ไงอันนี้คือสัญลักษณ์ของอลัน วอคเกอร์หรือเปล่าไม่ใช่ใช่อยู่นะนี่ครับผมโอ้ อันนี้ที่เขาติดอะไรกันเนี่ยเนาะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามา ผมก็คิดว่าเสียงอะไรเยอะแยะ อลัน วอคเกอร์ แฟนคลับอ่ะเนาะ <laughs> ไม่ผมใช้เป็น plain intro มาตลอดไงก็เลย สั่งมาใช้ซะหน่อยนี่ครับผมโอ้โหเข้าไหม เข้าไหม ตรงนี้กระเป๋า พอจะใส่อุปกรณ์ได้อยู่เนาะ ข้างในโอเคถือว่าสวยอยู่นะ สวยมากเลยเหมือนโฆษณาไว้เลยนะฮะ นี่ตรงนี้โอเคนี่คือข้างหน้าผม ข้างหน้าก็จะประมาณเนี้ย เนี่ยเป็นไง อลัน วอคเกอร์สกรีนไว้ด้วยข้างหลังก็มีด้วยนะข้างหลังมีซิปด้วยนะโอ้โหมันใส่ไว้ซะจน เปิดไม่ได้เลย นี่ครับผมอลัน วอคเกอร์สัญลักษณ์อลัน วอคเกอร์อีกละมี2ที่ที่นี่เขียนเต็มแล้วก็ที่นี่สัญลักษณ์เนาะโอเคถือว่าสวยงามแล้วผมทั้ง3ชิ้น ถือว่าประทับใจมากเลย มาท้ายที่สุดนี้ ก็หากใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ